ครับผม คลิปนี้ผมจะทดสอบงานก่อนส่งลูกค้านะครับ นี่คือตัวจับสกิดหกหน้าแบบไทยทำนะครับ เป็นรุ่นความจำย้ำนะครับว่าเป็นแบบความจำความจำก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ตัวใดมาก่อนก็จะนับหนึ่ง เลขใดมาที่หลังก็สอง สามไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมทั้งหมดหน้าว่าง แล้วก็ติดสัญญาณหูฟังเล่นเสียงได้ครับ หรือว่าท่านมีบลูทูธก็สามารถเสียบได้ เดี๋ยวรายละเอียดเบิ่งไปเลยครับ การทดสอบการใส่งาน ผมจะทดสอบที่หนึ่งเม็ดก่อนนะครับขดลวด ครับนี่คือหนึ่งเม็ดขดลวดครับ ช่องที่สองที่สามนะครับเหลือกันได้เลย ผมจะเอาสองก่อนนะครับ หนึ่งสอง ไฟแดงคือ เครื่องกำลังทำงานนะครับ ไฟเขียวคือหลอกสัญญาณ นี่คือเจอสัญญาณนะครับ ให้ท่านปรับที่ปุ่มสีดำทางข้างนะครับ นี่คือ ตัวแยกเบอร์ครับ หนึ่ง สอง นี่คือตัวแยกเบอร์ ทดสอบนะครับ หรือจะไปที่โหมดหน้าว่างก็ได้ครับ สุดท้ายครับช่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ครับการทำงาน นี่ครับการโหมดหน้าว่าง หรือเขาจะฟังด้วยเสียงก็ได้นะครับ ถ้าฟังด้วยเสียงก็บ่ต้องกดเลยครับ เจอสัญญาณมากอะเสียงจะบอกเลยทันที ไปทดสอบที่ตัวสองเม็ดนะครับ ครับนี่คือขดลวดสองเม็ดโตดครับ ผมจะลงช่องที่สามนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ถ้าเราใส่หูฟังเขาจะหูนะครับว่าเสียงจะไล่กลกันมาเลย ถ้ากดแยกเบอร์ผมย่านสับสนนะครับผมย่านไปสับสนให้เข้าโหมดที่หน้าว่างเลยครับเพราะว่าเป็นงานสองเม็ด หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่นี่คือโหมดหน้าว่างครับ ความใกล้กับเป็นปกติครับแต่ว่าถ้าเราจะเล่นหน้าว่างนี่ครับ ฟังเสียงนี่ง่ายที่สุดเลยครับ ทดสอบนะครับทดสอบไหม เม็ดเดียวครับ นี่ครับคือเสียงเม็ดเดียว ไปทดสอบที่สองเม็ดครับ ครับน่าจะมีสองเสียงครับ นี่ครับคือการจับสัญญาณเสียง มาลองตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเคี่ยวที่สุดนะครับจับยาก แม้แต่เครื่องเขาเองบางครั้งก็บางตัวก็ติดนะครับบางตัวก็จับบอบอบอติดนะครับทดสอบ นี่คือสามสายครับ งานสามสายผมจะย้ำนะครับว่าให้เอาความช่วยไปก่อนคือหล่อสัญญาณให้ไก่ครับ รอให้ไก่ก่อนไก่ถ้าได้ยิ่งดีครับสัญญาณจะไวแห้ง ทดสอบนะครับ ครับประมาณนี้ครับ ประมาณนี้หลอกสัญญาณได้ครับ แต่ว่าผมมีแค่ตัวเดียวนะครับถ้ามีหลายตัวก็อาจจะอาจจะมีตัวหนึ่งไก่ตัวไก่ตัวไก่นะครับ ครับถ้ารอสัญญาณได้ทำนี่นะครับท่านเลือกเลย เงียบครับ นี่ครับสัญญาณสามสาย มาลองออกห่างๆเมื่อนะครับแต่ว่าผมบ่แนะนำนะครับผมจะบ่แนะนำให้ออกห่างนะครับสามสายนี่คือ ตัวที่เอายากที่สุดครับ ทดสอบหนึ่งเมตรเบิ่งนะครับ ว่าจะได้หรือบ่ได้นะครับถ้าบ่ได้ก็ต้องขยับเข้ามาเหลือหกสิบแปดสิบนะหกสิบเจ็ดสิบ นะครับสัญญาณน้อยละ บางจังหวะนะครับ มันอาจจะได้ซ่านะครับ นี่ครับสัญญาณน้อยๆนะครับ อาจจะรอรอนานนะครับกว่าจะล็อกสัญญาณได้ ครับได้ยินเสียงนิดหน่อยนะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับเนี่ย ถ้ารอประมาณหกสิบหรือเจ็ดสิบเซนนะครับลองลองมือนะครับ ที่นี้ก็จะจะประมาณ ห้าสิบขึ้นไปนะครับ เมื่อท่านได้สัญญาณแล้ว ท่านถอยห่างได้ครับแต่อย่าให้เกินประมาณนะครับ มีหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ มีประมาณสองเมตรครับ เสียงบางครั้งจะรีนะครับ เดี๋ยวลองลอง มันจะประมาณ สามเมตรครึ่งนะครับ เสียงน้อยนะครับ เสียงก็อาจจะมีขาดหายครับ เอาชัวร์ๆเลยครับ ครับเสียงเขาจะประมาณนี้ครับสามสาย เครื่องไม่สามารถจะบอกเบอร์นะครับ เครื่องบ่สั่นแต่เขารับสัญญาณเสียงได้ครับ ก็โอเคครับประมาณนี้การทดสอบงานก่อนส่งแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับตัวจับสกิดของหนา แบบไทยทำนะครับเป็นรุ่นความจำ เก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย เน้นขดลวดนะครับ พร้อมสัญญาณเสียง โอเคครับผม ขอบคุณครับ